สวัสดีค่ะ นี่วันที่ 13 เดือนธันวาคม 2021 นะคะ แต่ดอกซากุระบาน เกิดอะไรขึ้น คนอื่นคงจะเคยเห็นมั้งคะซากุระบานในเดือนธันวาคมน่ะ แต่นี่เพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆ โอ้โห ต้นไม้อื่นค่ะ เขาพากันร่วงหมด แต่ซากุระต้นนี้กำลังจะบาน ว้าว เหลือเชื่อ เหลือเชื่อค่ะ แม้กระทั่งประเทศอื่นอย่างญี่ปุ่น ก็ยังไม่เห็นน้องคนไหนลงคลิปดอกซากุระในช่วงฤดูหนาวนะคะ ส่วนมากจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ดูดอกตูมเยอะเลย ดูดอกบาน <laughs> ไม่ใช่น้อย ตั้งหลายดอกดูนี่ค่ะ ต้องคอยดูต่อไป ว้าย เหลือเชื่อ <laughs> เหลือเชื่อจริงๆ ดูสิคะเนี่ย <laughs> ดูใบซากุระ <laughs> โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆ ถ้าไม่เดินมาตอนกลางวัน จะไม่รู้ว่าซากุระกำลังจะบาน เป็นครั้งแรกจริงๆ คนอื่นอาจจะเคยเจอบ่อยค่ะ แต่นี่เป็นครั้งแรก โอ้โห ไม่ใช่ต้นเชอร์รี่นะคะ ซากุระเขาก็เรียก cherry blossom นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นตระกูลกับเชอร์รี่ แต่อันนี้เป็นต้นซากุระจริงๆ จะดูจากตรงไหนว่าเป็นต้นซากุระค่ะ ดูไม่ยาก จะให้ดูที่โคนต้นนะคะ เนี่ย โคนที่ลำต้นที่เปลือกค่ะ จะคล้ายๆคล้ายๆลายผ้าไหม เนี่ย โอ้ยไม่น่าเชื่อนะ ตื่นเต้นเลยค่ะ ถึงจะเป็นสีซีดก็ไม่เป็นไร แต่อันนี้ไม่ใช่ใบของเขานะคะ เป็นใบอีกต้นหนึ่งปลิวมา โอ้ยซากุระบาน เยอะด้วย <laughs> เยอะด้วยนะเนี่ยค่ะ ดูช่อเนี้ย โอ้เยอะเลย <laughs> จะเดินมาดูค่ะว่าเขาเอาเคลมาปลูกไหมที่กระบะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีเคลในกระบะเนี่ย พอมองมาอุ้ยนี่มันซากุระนี่นะ ดูนั่นน่ะดูใบดูดอก เก็บซากุระมาฝากในช่วง <laughs> โอ้โหน่าเหลือเชื่อ ดูนะเยอะเลยดอกตุมๆดอกตุมๆเยอะเลยค่ะ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะบานไหม เยอะมาก โห อะไรกันนี่ หรือว่าหิมะจะไม่ตกแล้วหรือไง แล้วมีผักต่างๆค่ะ มีดอกไม้ดอกสีเหลืองๆค่ะจำชื่อดอกไม่ได้สักที นั่นค่ะ ก็กำลังแตกใบขึ้นมา เยอะเลยดอกเหลืองๆ ดอกอะไรนะ ดอกเดฟฟาดิลหรือดอกอะไรฮะโทษทีโทษที ถ้าหาก เรียกชื่อผิด ดูดอกนั้นอยู่ตรงยอดค่ะ โอ้ สวยจังเลย <laughs> เป็นปีแรกตั้งแต่มาอยู่บ้านเมืองเนี้ยค่ะที่เห็นซากุระบานนอกฤดู เรียกว่านอกฤดูก็ได้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ